สบายดีตอนเช้า เบิ่งแม่ตอนนี้นะ เบิ่งหมอกตก บ่แม่นการจูดไร่เด้อนี่แม่นเป็นหมอกแท้ๆตอนนี้เราก็อันน่ะอยู่เทิงเถียงเถียงนาเออเพราะว่าเสาเถียงเขาเจ้าอยู่เสาเถียงเขาเจ้าอยู่แล้วก็มื้อนี้ได้มานอนนำไอ้น้องเราอยู่ที่อยู่พี่ <laughs> เราก็ปรับหน้าดินได้หลายเติบไปเลยนี่ใกล้สิแล้วแล้วคิดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็ถือว่าน่าจะแล้วแล้วท่านผู้ชมหมอกตกแห้งๆเดี๋ยวเอ็มจะไปเก็บภาพบรรยากาศบ่อนอื่นให้เบิ่งนำเด้อว่ามันแบบอืมมันวิเศษนะท่านผู้ชมโดนๆที่เราได้มาอยู่จั่งซี้มันก็คักอีกแบบหนึ่งเดะนี่ฝนตกลงมาน่ะเฮ็ดให้จักเปื้อนหน่อยหนึ่งทางมีขี้ตมหน่อยหนึ่งแม่นบ่ตมมื้อเดียวก็คันน้ำมันหงลงมันก็เฮ็ดให้อันน่ะดินน่ะนะมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นป๊าหมอกตกแรงขนาดท่านผู้ชม <laughs> โอ้ยปานนี้จนสิบ่เห็นหน่วยภูแล้วเออเมื่อกี้ยังเห็นหน่วยภูอยู่จนสิบ่เห็นหน่วยภูแล้วเด้ไอ้น้องตื่นแล้วล้างหน้าล้างตาแล้ว <laughs> เกียมเฮ็ดเวียกเถินว่ามื้อนี้นะอ่าเห็นนกบ่อยู่นี่นะยังคงแบบอ่าอุดมสมบูรณ์หลายท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเรานอนตอนกลางคืนน่ะมีเสียงกบเสียงเขียด เสียงหยังละสมปิเสียงที่ว่าอยู่ป่าหั้นนะเออประมาณนั้น แต่ว่าอ่าแน่นอนแหละอันที่ว่ามันบ่อยากสมบูรณ์ปานใดคันเปรียบเทียบคือแต่ก่อนเนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็สังเกตเห็นประเภทหน่วยภูนะหน่วยภูที่ว่ามันมีแต่ภูเนาะแต่มันบ่มีต้นไม้แบบว่าต้นไม้ใหญ่หั้นนะคันมีก็มีแต่ประเภทพวกต้นไม้ที่ทางประชาชนเพิ่นปลูกเพื่อเฮ็ดผลิตกสิกรรมนั่นแหละเนาะยางพาราแหน่จั่งซี้มันต้นเอออยู่บ้านนี้ส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมอยู่บ้านนี้ส่วนใหญ่มันแม่นแม่นว่าเป็นการผลิตมันต้นเด้ออ่าเป็นส่วนใหญ่เลยมันต้นรองจากมาเนี่ยก็จะแม่นเป็นอ่ายางพาราแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่แหละอืมอันนี้แม่นเป็นการดำรงชีวิตของพี่พ่อแม่พี่น้องปะประชาชนทางเมืองสังทองเออตอนนี้แห้งคักเลยนี่นะแอดมินก็เริ่มจะเป็นหวัดแล้ว <laughs> แต่ว่าอยากสูดอากาศบริสุทธิ์โอ้งามงามงาม ขอเซลฟี่เอาหมอกกันเด้อมานึง <laughs> ที่เราเห็นอยู่นี่ มันบ่แม่น บ่แม่น ควันจากการจูดไร่แต่ว่ามันแม่นหมอกแท้ๆ เพราะว่าเราอั่น สังเกตเบิ่งหลังคานี่มัน คือมีน้ำย้อยอยู่นี่แหละเห็นบ่เราจั่งรู้ว่ามันเป็นหมอกแท้ๆ บรรยากาศนี่สุดยอดเด้ออยู่นี่ยังคงอุดมสมบูรณ์หลาย ใครอยากกินแบบประเภทพวก เอ่อ หนูจั่งซี้เนาะหนู หรือว่าเป็นนกเป็นปลาอยู่นี่ครบเลยบ่จำเป็นต้องออกตลาดขอเพียงว่ามันหั้นน่ะก็ถือว่าหลายตอนกลางคืนเขาก็ไปก้านเขียดเห็นโอ้ เขาได้หลายดีเดะ เขียดนาเนาะมันบ่แม่นว่าเขียดคือกันกับอัน อิหยังอันนั้นเป็นเขียดนาแท้ๆนี่มันก็กินแล้วมันก็สดใหม่อยู่เสมอหั้นแหละ นี่เนาะถือว่า ก็ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้น เอ่อยังอีกบ่พอเท่าใด ก็น่าจะแล้วแหละประมาณ สามทิศเออประมาณนั้นนะท่านผู้ชม จ้ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ พาย่างเลาะ เที่ยว แบบ ชนบทแท้ๆนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยนี่ เอาแม่นไผที่ว่า อยากให้ไปว่าไปนอกไปนา ไปเบิ่ง วิถีชีวิตชาวบ้านไปเบิ่งความทุกข์ความยากเขาเจ้า มาเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม ซาแอดมินเบิ่งนี่คำว่าทุกข์แท้นี่มันก็บ่ถึงคำว่าทุกข์แท้ดอกท่านผู้ชม เว้าแล้วเว้าอีกมาเห็นย้อนหยัง เฮามาเฮ็ดจังซี่น่ะ มันเป็นภูเป็นหยังจังซี่ นี่เป็นดินของประชาชนเขาเจ้าเลี้ยงงัวเบิ่งแม่ ฮะ แม่นบ่ นี่ยังว่าน้อยเด้นี่อยู่เทิงภูพุ่นก็มี เพราะว่ามันเลาะหากินเด้ มันเลาะหากินตามหน่วยภูนี่เขาเจ้าก็เอาหัวนี่ล้อมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่ปล่อยงัวเด้อเขตนอกนี่ คันปล่อยนี่ไปกินต้น อ่าไปกินต้นยางพาราเขาเจ้านี่เขาเจ้าปรับไหมเด้ ต้นหนึ่งหกเจ็ดแสนผู้ใด เออฉะนั้นทุกคนต้องได้ล้อมหัวแบบนี้เป็นไผสิเลี้ยงงัวตัวงัวตัวแบะตัวหยังก็อย่าเนาะต้องแม่นว่าล้อมไว้ ใส่คอกเมียนอันนี้คอกใหญ่อีหลีแหละนี่นะบ่ให้ออกเห็นบ่เป็นแดดไป จุดไปจุดมัน นี่เนาะ นี่ ทุกคนต้องล้อมหัวคันอยากเลี้ยงงัว อู้ แอดมินมานี่บ่แม่นเพื่อหยังดอกท่านผู้ชม บ่แม่นเพื่อหยัง เพื่อ เพื่อท่านผู้ชมอยากอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น ว่าวิวทิวทัศน์ธรรมศาสตร์นะ มันงาม <laughs> ตรงไหนตรงหน้า นี่ อืม โอ้ ສົມບູນແບບ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປູກເຂົ້າປູກນ້ຳເດ້ ຄັນວ່າປູກແລ້ວກໍຊິງາມ ຈຸດນີ້ເຂົາເຈົ້າ ມັນເປັນນາທົ່ງພຽງຫຍັງເກົ່າ ມັນບໍ່ມີກອງໂພນວ່າຊັ້ນຊະ ເຂົາກໍໄດ້ເຮັດນາໄດ້ ນີ້ຖຽງນາເຂົາຢູ່ພຸ້ນ ທາງໄປນີ້ກໍລົດຊິງເຂົາເຈົ້າໄປ ຫ້ວຍລົດຊິງເຂົາເຈົ້າໄປ ຖຽງນາຢູ່ຫັ້ນ ແທບຊິບໍ່ເຫັນເລີຍ. ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນງາມທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ນີ້ຕົວນົກ ໂອ້ ອັນນີ້ເຮົາເຫັນແບບທຳມະຊາດແທ້ໆນີ້ແຫຼະ ເອີ ເຮົາເຫັນທຳມະຊາດແທ້ໆ ເອີ ຈະເປັນງາມທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ແຫຼະຄື ຄືວິວທຳມະຊາດສົດໆເນາະ ທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ອ່າ ມີການເຈືອປົນອັນໃດ ອັນນີ້ແມ່ນມາຈາກທຳມະຊາດ ຖືວ່າອາຍດິນ ອາຍພູ ອາຍກ້ອນຫີນມັນຂຶ້ນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າມີຝົນຕົກລົງຫັ້ນນະ ມັນກໍກະທົບໃຫ້ມີອາຍຂຶ້ນ ກາຍເປັນໝອກແດ່ຕາມພູຕາມຜາ. ເອີ ຄັນແອດມິນເວົ້າບໍ່ຖືກກໍຕ້ອງຂໍອະໄພ <laughs> ເລື່ອງນີ້ ແຕ່ວ່າກໍໜ້າຈະເປັນແບບນັ້ນ ຕາມທີ່ເຮົາຢູ່ໃກ້ໆນີ້ ເຮົາເຫັນວ່າມັນຈະມີອາຍອອກມາບາງຈຸດ ຂຶ້ນອອກຈາກດິນຂຶ້ນມາເທິງເນາະ ຂຶ້ນໄປຂຶ້ນໄປ ຈະກາຍເປັນໂອໂຊນ ຈະສັ່ນ ຈະກາຍເປັນຊັ້ນບັນຍາກາດ. ອັນນີ້ເຂົາວ່າ ຄັນວ່າ ອ່າ ປະເທດໃດທີ່ວ່າບໍ່ທຳລາຍທຳມະຊາດຫຼາຍຫັ້ນນະ ມີທຳມະຊາດຫຼາຍ ຍັງບໍ່ທັນຖືກຕັດໄມ້ຈົນວ່າເບິດ ເອົາແທ້ເອົາວ່າຈົນຕັດແລ້ວຍັງບໍ່ພໍ ຫ້າມຕັດ ດຽວນີ້ເຂົາເອົາລົດໄປຈົກເອົາເລີຍ. ເອີ ອັນນັ້ນປະເທດໃດທີ່ວ່າຍັງອຸດົມສົມບູນ ເຮົາກໍຈະໄດ້ຊັ້ນບັນຍາກາດໂອໂຊນທີ່ມັນອຸດົມສົມບູນເຊັ່ນດຽວກັນ ອາກາດປອດໂປ່ງເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມກໍສັງເກດເຫັນໄດ້ວ່າ ມີສຽງງົວ ສຽງໄກ່ຂັນ ສຽງຈິງດີດຈິງຫຼໍ່ ສຽງຫຍັງຄົບໝົດເລີຍ. ນອນຕອນກາງຄືນນີ້ແຮງຄັກທ່ານຜູ້ຊົມ <laughs> ນອນຕອນກາງຄືນແຮງຄັກ ເຮົາແຮງໄດ້ຍິນແບບສຽງທຸກຢ່າງເລີຍຫັ້ນນະ. ເອົາງ່າຍໆຊະ ມັນ ເອີ ຖ້າແອດມິນຈຳຄວາມໄດ້ ຕັ້ງແຕ່ໃຫຍ່ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຂຶ້ນມາຈົນມາຮອດນີ້ ເຮົາໜ້າຈະແມ່ນຄັ້ງນີ້ ຖືວ່າເປັນຄັ້ງລ່າສຸດ ເອີ ທີ່ວ່າມາ ບໍ່ອີ່ຫຼີນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ຖືວ່າແຕ່ໃຫຍ່ຕັ້ງ ເອີ ແຕ່ ແຕ່ ຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍຈົນມາຮອດຄູ່ມື້ນີ້ ເອີ ບໍ່ແມ່ນດັດຈະລິດ ເຮົາກໍມາສຳຜັດບັນຍາກາດແບບນີ້ນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອີ ເຮົາກໍຢູ່ແຕ່ຕົວເມືອງໃຫຍ່ສ່ວນໃຫຍ່ເນາະ ກໍເປັນ ຄືທ່ານຜູ້ຊົມຮັບຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ ໃຜຢູ່ຕົວເມືອງໃຫຍ່. ໂອ້ ງາມໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວແອດມິນຊິຄອຍພະຍາຍາມຊູມໆໃຫ້ເບິ່ງເລັກໆນ້ອຍໆແຖວນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມີທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ອ່າ ກໍຊິບໍ່ຍ່າງໄປໄກຫຼາຍຕື່ມອີກດອກ ເນື່ອງຈາກວ່າທາງມັນກໍອັນນີ້ແດ່ ແຕ່ວ່າເລື່ອງໄປໄດ້ບໍ່ໄປໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນຖິ່ນເຮົາ ກໍຮູ້ສຶກເກງໆຢ້ານໆຢູ່. ຕອນນີ້ຜິວຄ້ຳໝົດແລ້ວ ແອດມິນໜາວ ອາກາດເຢັນເດີ ເຫັນບໍ່ ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ເສື້ອ ອາກາດເຢັນອີ່ຫຼີ. ຕອນນີ້ປະມານຢູ່ ອ່າ ສິບແປດ ອົງສານີ້ແຫຼະ ສິບແປດ ສິບເກົ້າ ອົງສາ ກໍຖືວ່າເຢັນເຕີບທ່ານຜູ້ຊົມ.
แต่ท่านผู้ชมเห็นบ่ ความจบความงาม อ่าไผสิว่า แนวใดก็อย่าเถาะเป็นไผที่ว่า อ่าเคยมีภูมิลำเนาอยู่ที่เขตชนบทเขตนอกเขตนา ถ้าหากว่า ในการใช้ หรือว่าการดำรงชีวิตของเจ้าอยู่ที่ตัวเมืองใหญ่อ่าในช่วงนี้ที่ว่ามันยุ่งมันยากหลายหั้น ก็ลองคิดเบิ่งติล่ะลองคิดหันมาเบิ่งกลับคืนว่าถ้า อยู่บ้านเฮาความอุดมสมบูรณ์มันมี แตกต่างกันแนวใดจากกับตัวเมือง ถ้าหากว่าการใช้ชีวิตในตัวเมืองมันลำบากหลายข้าวยากหมากแพงหลายเฮาก็จะไปดิ้นรนเฮ็ดหยังให้มันหลายเกินไป เป็นหยังคือบ่กลับคิดมาบ้านเกิดเมืองนอนของเฮาเป็นหยังคือบ่กลับคิดมาหาบ่อนที่ว่าเฮาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ใช้ชีวิตอยู่แบบ สโลไลฟ์ใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียงก่อนในระยะช่วงที่ว่ามันข้าวยากหมากแพงช่วงที่เงินเดือนเฮามันน้อยช่วงที่กับรายได้ของเฮามันน้อยแต่ว่าค่าครองชีพอยู่ในเมืองมันสูงและเฮาจะใช้ชีวิตให้มันเฮ็ดอิหยังอยู่ในตัวเมืองที่มันใหญ่ๆนั่นมันแฮ่งจะบั่นทอนจิตใจของเฮาเฮ็ดให้จิตใจของเฮานะเกิดมีความรู้สึกแบบว่าเอ่อรู้สึกบ่ดีบางคนก็คิดจน ฆ่าตัวตายก็มีบางคนก็คิดหลายจนเจ็บเส้นประสาทก็มีบางคนก็จนไปบ่ฮู้จักกลับ จักไปไสต่อไสเกิดมาจากมันสมองที่ว่าส่วนหนึ่งก็ออกมาจากเศรษฐกิจส่วนหนึ่งก็มาเกิดมาจากสภาพสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมอ้อมข้างฉะนั้น ลองหันเบิ่งเด้อว่า จุดใดที่ว่ามันดีบ้านนอกเฮามันบ่แม่นว่าคำว่าบ้านนอกมันเป็นสิ่งที่มันบ่ดีคำว่าบ้านนอกเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดอย่างน้อยนะมันก็คือบ้านเกิดของเฮาฉะนั้นอย่าสิไปคิดถือสาใส่กับผู้ที่เขาหังเขามีการหังการมีของเขาเจ้ามันก็มีหลายรูปแบบบางคนก็ได้มาแบบสอบธรรมบางคนก็ได้มาแบบโสโกงบางคนก็ได้มาแบบบ่สอบธรรมมันก็มีหลายเหตุผลฉะนั้นอย่าสิไปคิดใส่ใจบางคนก็เป็นกู้หนี้กู้สินยืมเงินมาเพื่อว่าหยังเพื่อมาเฮ็ดธุรกิจเพื่อมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้สุดท้ายถ้าหาบ่ได้เขาเจ้าก็ยุ่งยากคือกันฉะนั้นถ้าหากว่าการใช้ชีวิตของเฮาอยู่เขตบ้านนอกมันมีเป็ดมีไก่มีหมูมีหมามีงัวมีควายหยังต่างๆมีไร่มีนาที่พอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยจนกว่าวิกฤตมันดีขึ้นถ้าหากว่าอยากกลับไปใช้ชีวิตในตัวเมืองก็จึงค่อยพิจารณาตื่มอันนี้แอดมินบ่ได้บอกได้สอนไผบอกสอนผู้ที่เขาเจ้ามีความทุกข์ยากดำรงชีวิตอยู่ในตัวเมืองใช้ชีวิตแบบลำบากก็ลองพิจารณาในคำบอกของแอดมินบางเด้อบางเทื่อมันอาจจะเฮ็ดให้อ่าชีวิตของเจ้าดีขึ้นก็เป็นไปได้
แม่ขวดเฮ็ดตามวาดนะแต่ ไปจังนอได้อีกตัวหนึงละ
พุ่นน่ะกินปลาคอได้บ่ธรรมดานะ ปลาปลาดุก โอเคได้ละขอบใจ เมื่อสัญญาณบ่มี อยู่เทิงภูสัญญาณบ่มี เปิดไฟ <laughs> นี่เทิงภูเด้อบ่มีสัญญาณมาสอกสัญญาณ ฝากถึงผู้ประกอบการ
ข้ามเขาเบิดละมันบ่มีแม่ดูละโอ้ตัวเองรับเนี่ยโอ้อึ่งก่อน <laughs> โคนเป็นกบด้วยว่ะนี่ได้ฝนตกให้เขาไปเลยป้าหลายเลยว่ะคือสองนี่เขาเป็นฝนตกเลย
เจ้าท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่บ่อนอ่าเขาฮ้องว่าบ่อนบ่อนเฮ็ดเวียกหั้นนะอยู่บ่อนอิหยัง
อยู่ไม่ได้เชียว
อยู่บ่อนสนามเฮ็ดเวียก ฝนตกฟ้าร้องตอนนี้เป็นไผที่ยังอ่าบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ เบิ่งคลิปนี้ไปเด้อนี่เบิ่งแหมอู้ฟ้าร้องฟ้าร้อง ที่เห็นแสงไฟอยู่นี่แม่นเขาเจ้ามาการกบการเขียดไต่กบไต่เขียด ป้าเป็นซั้นแหละโอ้หลายแนวนี้ <laughs> ว่าแม่นมีแต่จุดเดียวอยู่เดะนี่หลายจุดอยู่เดะนี่ นี่แม่นชาวบ้านเด้อชาวบ้านอ่าอยู่ที่เมืองสังทองไปเป็นขบวนเลยเด้ได้ตลอดเห็นบ่เนาะเออเขาเจ้าได้ตลอดแท้เดะนี่
มันก็ยังเวน
อืมฝนตกแรงแท้ๆเวียกเราดำเนินต่อบ่ได้มื้อนี้อืมจำเป็นแล้วฝนตกฟ้าร้อง แล้วท่านผู้ชมเห็นบ่ ความจบความงาม อ่าไผสิว่า แนวใดก็อย่าเถาะเป็นไผที่ว่า อ่าเคยมีภูมิลำเนาอยู่ที่เขตชนบท เขตนอกเขตนา ถ้าหากว่า ในการใช้ หรือว่าการดำรงชีวิตของเจ้าอยู่ที่ตัวเมืองใหญ่อ่าในช่วงนี้ที่ว่ามันยุ่งมันยากหลายหั้นน่ะ ก็ลองคิดเบิ่งติล่ะ ลองคิดหันมาเบิ่งกลับคืนว่าถ้า อยู่บ้านเราความอุดมสมบูรณ์มันมี เอ่อแตกต่างกันแนวใดจากกับตัวเมือง ถ้าหากว่าการใช้ชีวิตในตัวเมืองมันลำบากหลาย ข้าวยากหมากแพงหลาย เราก็จะไปดิ้นรนเฮ็ดหยังให้มันหลายเกินไป เป็นหยังคือบ่กลับคิดมาบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เป็นหยังคือบ่กลับคิดมาหาบ่อนที่ว่าเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ใช้ชีวิตอยู่แบบอ่า slow life ใช้ชีวิตอยู่แบบพอเพียงก่อน ในระยะช่วงที่ว่ามันข้าวยากหมากแพง ช่วงที่เงินเดือนเรามันน้อย ช่วงที่กับรายได้ของเรามันน้อย แต่ว่าค่าครองชีพอยู่ในเมืองมันสูง แล้วเราจะใช้ชีวิตให้มันเฮ็ดอิหยังอยู่ในตัวเมืองที่มันใหญ่ๆนั่น มันแฮ่งจะบั่นทอนจิตใจของเราเฮ็ดให้จิตใจของเราน่ะเกิดมีความรู้สึกแบบว่าเอ่อรู้สึกบ่ดี บางคนก็คิดจน ฆ่าตัวตายก็มี บางคนก็คิดหลายจนเจ็บเส้นประสาทก็มี บางคนก็จนไปบ่รู้จักกลับอืมจักไปไสต่อไสเกิดมาจากมันสมองที่ว่าส่วนหนึ่งก็ออกมาจากเศรษฐกิจ ส่วนหนึ่งก็มาเกิดมาจากสภาพสิ่งแวดล้อม สภาพแวดล้อมอ้อมข้าง ฉะนั้น ลองหันเบิ่งเด้อว่า อ่าจุดใดที่ว่ามันดี บ้านนอกเรามันบ่แม่นว่าคำว่าบ้านนอกมันเป็นสิ่งที่มันบ่ดี คำว่าบ้านนอกนี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด อย่างน้อยนะมันก็คือบ้านเกิดของเรา ฉะนั้นอย่าสิไปคิดถือสาใส่กับผู้ที่เขาหังเขามี การหังการมีของเขาเจ้ามันก็มีหลายรูปแบบ บางคนก็ได้มาแบบชอบธรรม บางคนก็ได้มาแบบฉ้อโกง บางคนก็ได้มาแบบบ่ชอบธรรม มันก็มีหลายเหตุผล ฉะนั้นอย่าสิไปคิดใส่ใจ บางคนก็เป็นกู้หนี้กู้สินยืมเงินมาเพื่อว่าหยัง เพื่อมาเฮ็ดธุรกิจเพื่อมาเฮ็ดอันนั้นอันนี้ สุดท้ายถ้าหาบ่ได้เขาเจ้าก็ยุ่งยากคือกัน ฉะนั้นถ้าหากว่าการใช้ชีวิตของเราอยู่เขตบ้านนอก มันมีเป็ดมีไก่มีหมูมีหมามีงัวมีควายอิหยังต่างๆ มีไร่มีนาที่พอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยจนกว่าวิกฤตมันดีขึ้น ถ้าหากว่าอยากกลับไปใช้ชีวิตในตัวเมืองก็จึงค่อยพิจารณาตื่ม อันนี้แอดมินบ่ได้บอกได้สอนไผบอกสอนผู้ที่เขาเจ้ามีความทุกข์ยากดำรงชีวิตอยู่ในตัวเมืองใช้ชีวิตแบบลำบาก ก็ลองพิจารณาในคำเว้าของแอดมินเบิ่งเด้อ บางเทื่อมันอาจจะเฮ็ดให้อ่าชีวิตของอ่าเจ้าดีขึ้นก็เป็นไปได้
อย่าลืมท่านผู้ชมเพื่อเป็นการให้กำลังใจทั้งสอง KINOY Channel ได้นำเสนอข่าวๆที่มีมูลความจริงให้กับท่านท่านผู้ชมและเพื่อเป็นการโปรโมตสถานที่สำคัญต่างๆของประเทศลาวอย่าลืมกด Super Thanks พร้อมด้วยจำนวนเงินที่ท่านต้องการอยากอุดหนุนและก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของ KINOY Channel พร้อมเลยเด้อขอขอบใจหลายเจ้า